แล้วครับ ช่วงนี้ฉากนี้จงเมืองสูงเกียรติของท่านผู้ชม พบกับพระเอก ที่น่าสัมผัสและน่ารักน้องปาร์คยอดรักเอนกลาภครับ พระเอกผู้มีฝีมือ ด้านการแสดงหน้าเวทีครับ หลานชายของศรีสำรวยลูกอยุธยา ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับน้องปาร์คหน่อยครับ
เส้นทางของคนสู้ฝัน จะคอยวันที่สู้ทนไว้ สักวันหนึ่ง คงถึงกำหนด อนาคตไม่ต้องอายไกล
พระเอกนิสัยดีครับผู้มีอนาคตไกล
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพวันที่เจ็ดด้วยนะฮะ
ครับผม
ที่ไหนนะบ้านวัดใช่ไหม ติดตามไปชมกันได้นะครับ
ครับผม
วันที่เจ็ดนะฮะ
พระเอกน้ำฟ้าครับมีอนาคตไกลปีนี้อายุยี่สิบสี่แล้วยังมองไม่เห็นอนาคตตัวเองเลย
แกล้งไว้ ก่อน ดังครูสอนอย่านอนตื่นสายหนักเบา ทนเอาไม่บน จะรวยหรือจน เป็นคนจริงใจ
หนักเอาเบาสู้ครับสำหรับพระเอกคนนี้รักษาหน้าที่ดีเป็นหนึ่ง วันนี้เดินทางมาถึงตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับมาซ้อมเรื่องใหม่กับทุกๆคนเลย
ไอ้นี่มันพูดเก่งนะ
สำหรับพระเอกยอดรักครับ รู้หน้าที่รู้การแสดงครับ
มาศึกษา นาฏศิลป์ยังไม่สิ้นความเลื่อมใส ศรัทธาอยู่หน้าเวที เพราะเป็นหน้าที่ของลิเก ไทย ห่วงแสนห่วง ไม่หลอกลวงหรือว่าเลวไหล ฝากใจ ท่านรู้จักฝากชื่อยอดรัก
ภาคแรก
ไว้บ้าง เป็นอะไร
นี่เขาคือยอดรักเอนกลาภครับไม่ใช่ยอดรักสลักใจ
เฮ้เฮ้
พระเอกนิสัยดีครับ
แม่งเอ้ยให้กูออกกันทุกตัวเลย
พบกับพระเอกน้ำฟ้าครับพระเอกนิสัยดีน่าคบ
ยอดรักเปิดใจ ได้มารู้จัก ผมไม่ใช่ ยอดรักสลักใจ
นี่
ถ้ายอดนั่นจะก็อยู่ตรงไหนล่ะบุ
แต่ไม่นานครับอาจจะไปเหมือนยอดรักสลักใจเร็วๆนี้
อี
ยังไงผมต้องรอรับขวานให้เพื่อนผมก่อน
ใช่ลำให้ใครลำให้ไอ้บิ๊กอันนี้
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลชัยนะครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับหวังว่าใส่บาตรคงครบพระ
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เพลงยอดรักครับเพลงที่ใสดีน่าคบนะครับ ใครจะคบก็คบสำหรับผมพอกันทีครับ
ขอกราบขอบคุณครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ถูกกับคนภาคแล้วก็คนถ่ายรูป นึกว่าจะใส่บาตรครบพระ
ร้องถึงไหนแล้ว
แล้วแต่ กูไม่ได้รางวัลด้วยเนาะ
ผมไม่ใช่ ยอดรักสลักใจ ถ้ามี รางวัล ผมนั้นก็ไหว
โอ้ โอ้ ให้ลูกอ๊อดคนเดียวด้วย ขอขอบคุณครับของยอดรัก
ขอบคุณยอดรัก โอ้ขอถูกคนด้วยเนาะ แล้วเมื่อไหร่แกจะได้ฟัง ขอบคุณยอดรัก
เอาเลย เอาเลย
ยอดรัก ขอบคุณเท่านี้ละ
ร้องมีเนื้อหาใจความดีมาก
ร้อยเดียว ลองไปเดี๋ยวเอารางวัลไปเก็บก่อน
ท่านมี รางวัล ผมนั่งก็ไหว ส่งเสริมเลื่อมใส ไม่ซ้ำ
เด็กกำลังน่ารัก
ไม่ทวงเวลา ว่าเรื่อง น้ำกิจสนัง หนุ่มน้อย
น้อย
ชีวิตเหลือล้น เป็นโจรตามรอย ทุกวันเฝ้าคอยมองข้าม เที่ยว เป็นโจรออกปล้นจี แต่ก็เป็นโจรที่ถูกทาง
นี่
ไม่ปล้นคนจน
เหรอ
ทรัพย์จาง
เออเขาทัก
อยู่ในหนทาง อุปถัมภ์
เขาจนอยู่
ใช่
เขาจนอยู่ไม่ไปปล้นเขาไม่ทำร้ายเขา
ถูก คนจนเหลือใจ อย่างนายทรัพย์จางเราต้องปน อยู่ในทาง ศีลธรรม
คนที่ไม่มีทรัพย์ไม่ควรปล้นเขา
พระเอกยอดรักเอกราชครับสมบทบาทเป็นขุนโจรกฤษณะ
อย่างลูกออสเนี่ย
ถูก
ก็มึงพาไปแดกก็จะหมดแล้ว
ปล้นคนรวยช่วยคนจนครับเดินตามรอยโรบินฮูด
รู้จักด้วยเหรอเราไปดู ชื่ออะไรอ่ะ
ขนม
ขนม
ใช่
นี่ถ้าขนมอย่างนี้เนี่ยกูคนหนึ่งก็ไม่ซื้อกินอ่ะ
แล้วแต่มึงเถอะก็ขอให้ขนมอยู่คาร้านไปก็แล้วกัน
นี่เป็นโจรนะเนี่ยรู้หรือเปล่า
ถ้าขุนโจรกิษณะกูก็แปลกใจว่าคนให้เรื่องมันไล่กูออกกับทุกตัวเลยเนี่ย
ไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เอง
ตั้งแต่แบงค์มาแล้ว
อ้าวก็ออกกับแบงค์แล้วมาออกกับเหรียญมั่งไม่ได้หรือไงล่ะ
ดาวตลกลูกอ๊อดออกม่วงเหมือนคนเมาเลยฮะ
ไอ้เวรกูไม่กินกูก็เล่นไม่ได้มึงก็ต้องเข้าใจ
แล้วพอกินไปแล้วล่ะ
พอกินแล้วเมาแล้วหมาไหนที่เล่นได้
ว้าว
ไล่กูออกก็ใครกูก็ออกแม่มดยาอย่าแสดงท่ารังเกียจ
มุกซ้อนมุก
ลิเกในโรงถามจริงๆมีใครกินมั่ง
เนี่ยเขาพูดเนี่ยเขาว่าเนี่ยเขาก็แซวเล่นไม่ต้องมาเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ทำตาแดงหรอก
ตากูไม่ได้ตากูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ตาแกแดงเนี่ย
ตากูแดง
เออ
กูไม่ได้เมา
ไม่พอแล้วทำไม
บ้านกูขายน้ำพริก
แล้วพริกอะไร
น้ำพริกตาแดง กูแก้มแดง
ตา
โอ้ย
นี่ไอ้หนม
เอาใหม่
ตอนนี้มึงได้ยินข่าวมาหรือเปล่า
ไอ้กิจ
นะนะเด็กหนมนะ
นมหน้า
เออหนมนะ
ไม่รู้ที่บ้านกูชื่อไอ้กิจ
คือพ่อเอแม่เอเหรอ
พ่อไอ้พ่อไอ้เย็นแม่ไอ้เย็น
เรื่อง นี่ไอ้หนม
ไอ้นะ
ตอนนี้เนี่ยมีคนเนี่ยเอาชื่อกูไปแอบอ้างเที่ยวไปปล้นทั้งเมืองรานี สร้างความเดือดร้อนให้กับคนจน
ใช่
ทั้งทั้งที่ข้าพเจ้าขุนโจรกฤษณะ ไม่ได้ออกไปทำเรื่องพวกนี้เลยไม่ว่าจะเป็นข่มขืน ปล้นฆ่าผู้หญิงเด็กน้อย
นั่นนี่โดยเฉพาะคนแก่อายุแปดสิบกว่าขึ้นไป
ว้าว
เขาตามจับเหลือเกินว่าไอ้คนไหนที่มันวิกฤตแต่ที่มันชอบไปทำคนแก่ มึงคุยกับกูมึงไม่ช่วยต่อยห่างไปขนาดนั้นได้ไหม
กูกำลังสงสัยว่าคนแก่ที่โดนโดนไปเนี่ยมึงหรือเปล่า
เฮ้ย
ทีแรกทีแรกกูจะไม่เชื่อหรอกแต่กูอ่านข่าวแล้วเขาบอกว่าไอ้โจรคนเนี้ยมันใช้เวลาไม่ถึงนาทีในการปฏิบัติหน้า
ว้าว
ปฏิบัติงานเนี่ย มันตั้งแต่ปีนเข้าไปจนข่มขืนจนขโมยของมาเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาที กูจำได้เลยวันนั้นกูไปส่งมึงรีแลกกูมาสั่งก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้กินเลยกูต้องวนกลับไปรับมึง
เขาบอกว่า ก็บอกแล้วไงว่าอย่าโค้งมาดูดนม
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
มึงต้องไปถามอีจ้าด้วยว่า มันโค้งมาดูดนมกูหาพ่อมันเหรอ
พบกับดาวตลกลูกอ๊อดดาวตลกเล่นดี
กะลีชอบ
ว้าว
โอ้ยเวรเลยเป็นกันมัน
สั่งก๋วยเตี๋ยวมายังไม่ทันตักพริกใส่เลยฮัลโหลฮัลโหลมารับหน่อยมารับหน่อย
กูเซ็ตแล้ว มึงต้องเข้าใจว่าอีต้ามันโค้งมาดูดนมกู
เลย มันเป็นมุกมันเป็นมุกไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นบ้านี่เรื่องจริงเลยแหละที่มึงพูดกันเนี่ย
ดี
มึงไม่เชื่อไปถามอีต้ารีแลกเลย ถ้ามันไม่โค้งมาดูดนมกูก็ไม่เสร็จหรอก ไอ้ป้าเอ้ยจะเอาอะไรมาโฆษณาโอ๊ยกูเลยจีอายเขาใหญ่เลยนะ
แกพูดเองหมดแล้วเนี่ย
วันนี้แน่จริงพากูไปหาอีต้าใหม่ดู
นี่
บ้าเราไม่ไปพวกนั้นหรอกแทนที่ว่าพอลิเกเลิกแล้วเออไปหาไหว้ไหว้ยะมงไหว้ยะโมทำบุญถวายสังฆทานเนี่ยแกคิดแต่เรื่องแบบเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
ย่าไว้ ย่าไว้ว่าไหว้วันหลังกันเลย
ดูอย่างฉันเนี่ยฉันน่ะทำบุญเข้าวัดไม่เคยขาดเลย
มึงน่ะนี่เข้าวัด
เออทุกวันนี้ต้องอุทิศส่วนกุศลไม่ว่าจะเป็นไอ้หลุยไอ้บิ๊กเนี่ยต้องกรวดน้ำให้มันตลอด
จริงไหมเนี่ย
สงสารเพื่อนเพื่อนไปทำบาปไปเยอะ
เอออุทิศส่วนกุศลให้มันเถอะเพราะ
โอ้พระเอกนิสัยดียอดรักครับจำชื่อไว้ครับยอดรักนิสัยดี
อืม
เอางี้
มัน